มาพี่
เขาบอกเขาแม่เขาก็ให้มาโดยตลอดเขาบ่ได้คิดอะไร
เกลียดเลย เอาสบายดี บ่แกล้งได้หัวแตกโป๊ะเลย
ที่ได้เขาก็ได้
ไปยามาพี่
ซื้อรถซื้อลาคือ
ไก่มันสิกินก้นเลย
เงินทำ
มา
ได้คือเก่าแห้งได้การให้ทาน
สบายดีเด้อจ้าพี่น้องยามเช้าๆสิพากันไปเกลือเป็ดเกลือไก่จ้า
คือให้ทานอยู่วัดว่า
เป็ดไก่เฮากับ
มี
มานั่ง สิถึงแม่ผู้แกงจะไก่ผู้
แม่นย่านจะเบิดเป็นเสียง
ไปไหม ไปเบิ่งเป็ดน้อยเฮาก่อนปะเพราะว่าบ้านนี้เป็ดน้อยเฮาบ่ออกมาใหม่เจ็ดโตเดี๋ยวเฮาสิไปเอาเช้านี้เฮาก็ไปซื้อ
เบิดให้มันเบิด คนเลี้ยงกูยังเท่าไหร่ กูเอาสั่ง
ซื้อว่าอาหารสิมาปนกับข้าวปลาเกลือเอาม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 า
นี่มีหลายอย่างทุ่มเท ไป
เออเออเตยบ่ลูกเออเออเตยอ่ะสบายดีอ่ะอ่ะแม่พาสบายดีอ่ะ
ที่
อืมแล้วเลยไปโอเค ลาสิไปใช้ลูก
ส่งมันทุก
ฮะ ลาสิไปใช้ ลาสิไปเกลือไก่เกลือหมู กะกะกะละอ่ะ เป็ดน้อยท้องพี่พี่ท้องมามาเบิ่งเป็ดเฮา เบิ่งเป็ดน้อยเฮาปะ บรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านสวนก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องเป็ดไก่แตกชวดชวด เบิ่งมันนี่เข้าไป ไปเรือน้อยหนึ่งนี่นี่ เป็ดน้อย เป็ดน้อยของเราเบาะใหม่ มันเบาะใหม่เป็ดน้อย
ไม่น่ารัก
เป็ดน้อยหลาเนี่ยแม่สิเอาหัวอาหารปนเดี๋ยวเราจะขึ้นเอาเขาไปใหม่เอาไปเรือน้อยเดียว พูดไปถ่ายทางผมผักไว้แล้วก็ไปถ่าย เอาเขาใกล้ๆอืม ไก่ตัวอื่นกับยางน้ำ นี่ค่ะสิผสมหัวอาหารใส่เข้าไปเกลือ มันเลยจังสิขึ้นไปเอาเข้าไปใหม่ น้องเป็ดน้อยอ่าน้ำก็กินจนเบิดบ่นี่ น้ำใส่ในนี้บ้านนี่ ปิ่นมาเห็นอาน้ำเห็นบ่ เห็นบ่
อืม
กินเลยจ้า
เป็ดหน่อยบอกกิน
บ่มีน้ำบัดนี้ เอาน้ำมาเลย เพิ่นหาน้ำกิน เป็ดน้อยจักโตนับดูมะนาวสองสี่หกเจ็ดโตเป็ดน้อย
อ้าเป็ดน้ำแหบเลย
เป็ดน้อยของเฮา
<laughs>
เป็ดน้อยมาปื้อ มันแปงไปเอาน้ำให้มันก่อนเบิ่งมันอยากกินน้ำเบิ่งมันบ่มีน้ำกินนี่ให้ยับไปก่อนเออ ปูถ่ายเอาเป็ดเอาไก่นะเตย ปิ่นมาเบิ่งแท้ ไม่เอาไก่ตอนนี้เอาปะ เจ็บปะเจ็บ ปิดก่อนปิดก่อนนะคะยุงจับผู้ดัง เป็ดไก่ เป็ดไก่หิวแล้ว หิวอย่างแรง ฝนตก เปื้อนเปื้อนแน่ อยู่บางได้ปลาอะไร กินข่อยแล้ว กินข่อยแล้ว หมูกับพ่อหมู วุ่นวายแฮง กินมาพี่แน่ โอ้กะยา โอ้ไก่เฮากะลาย ไก่น้อยก็กำลังเริ่มใหญ่ มีทุกรุ่นเลย เลี้ยงไว้ขายเลี้ยงไว้กิน น้องเอ้ยพอได้แก้ไข โอ้มะนาวไปใส่ได้นางเบิ่งเป็ดน้อย โดย ไม่ยังบัดนี้ ต่อกัน แล้วแล้วจ้าพี่น้อง งานประจำของเฮาตื่นเช้ามา หุงข้าวเฮ็ดกินเวียกเฮือนเวียกซ่านกับเมื่อเกลือเป็ดเกลือไก่ ยังงัวเด้อบาดนี้ งัวเฮาสิไปเลี้ยงทางใดหมด สิได้เข้าเมื่ออีกมาหาเอาหญ้าอยู่สวนในบ้าน มังนาวต้นนี้ก็มา เป็นหมาเต็มปะ มาเบิ่งมังนาว หญ้ามันป่องลง หมากเต็มอยู่ คุณพ่อเอาไม้ค้ำไว้ เต็มเลย กี่นาทีแล้วตากล้อง
เจ็ด
ถามตากล้องอีกนะ อือหือมังนาว สวนเฮาก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยถอยไปค่ะ ฝนตกมันก็สิจืดๆแน่เนาะเพราะว่า มันแบบสวนเฮาก็แดดบ่ส่องปานใดแดดส่องบ่เต็มที่เพราะว่า ปกคลุมไปด้วยต้นยางพาราพี่น้องเป็นแถวอยู่ น้ำน้องกะพวกน้องเต็มเลย โอเคเด้อจ้าพี่น้องดาวก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากเขาเบิ่งเขาชมคลิปแล้วก็ขอบใจทุกคนเด้อที่คอย support แล้วก็คอยอั่นเข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวก็ขอบใจหลายๆเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย